สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเองน้องทีนะ ซึ่งวันนี้นะผมจะมาเล่นเกม People Playground กันนะ จะเล่นเป็นนานทำก่อนนะ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนนะ Achievement Black Hole นะ Creator Black Hole ซึ่งอันนี้เป็นเกมแท้นะ ซึ่งถ้าเป็นเกมแบบเถื่อนมันจะไม่มี Achievement นะ แล้วก็วิธีปลดล็อกนะครับ มันง่ายโคตรโคตรแค่คนไม่รู้นะ คลิปนี้มาเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่าขี้เกียจตัดต่อนะ ต่อแบบโอเคครับ พอเข้าแมปมาแล้วนะ แมปอะไรก็ได้ เสร็จแล้วนะ ยกเว้นวอยนะ ไม่งั้นของตก แค่เสกครับคือ Decimator อะไรนะ ไอไอ Decimator อะไรนะ สามารถของ Decimator นะ ถ้าเรากด F ที่มันจะมีสายดำๆโผล่มา แล้วไม่ว่าอะไรก็ตาม ไม่ว่าคนจะเป็นบล็อกเป็นอะไร เป็นรถเป็นอะไรไป มันจะหายครับ หรือแม้แต่อุปกรณ์เดียวกันมันก็หายนะ ให้ผมใส่กัน นี่หาย ซึ่งวิธีทำนะ เอาไอ้เครื่อง Escalator เนี่ยมา เสร็จแล้วใช้ไอ้สายนี้นะ ตรงนี้เรากด F มันจะขึ้น Black Hole ขึ้น ได้ใช่มันจะเด้งนี้ แต่ผมมีแล้ว ไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ใกล้ๆแบบคนอะไรจะโดนดูดเข้าไปในนี้หมดเลยนะ เห็นปะ แล้วก็ผ่านไปสักพักก็จะหมดนะ ซึ่งก็นั่นแหละวิธีทำ achievement นี้ ขอบคุณครับ